ตักดินครับตักดิน
หนังใจอากาศอากาศกับไส้กรอก
อ๋อมันตัดเล็บลูก
เดินได้
ตัดเล็บกีบก่อนแล้วก็ตัดเล็บลูก
แล้ว
ใช่
ลงปาก
อ่ะอ้วนมันเนี่ย
ก็ตักต่อเรื่อยๆแบบนี้
ไปดูไอ้คนเล่นรถเลย
ไม่ได้เล่นจ้า
มันบอกว่ามัน
นี่
อะไรนะตัดคนหน้าแข่งแล้วไปตัดผมนี่มันเป็น
เหรอ
นะอัน ในห้องน้ำ
ล็อกฟรีครับล็อกฟรี
ก็เลยบอกกล้าไปครับดังเลยอ่ะ
ถ้าเนี่ยอันนั้นของไอ้ภู สีชมพูน่ะ
แต่เลนนะกะ
เอออันนั้นมันได้ใจนะมันได้ใจเอาไปใจ
เฮ้ยท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับ
โอ้โหย้ายไปย้ายมาเนี่ยมันนั่นอยู่แล้วก็ขึ้นก็ไว้ฮะ
ท้องฟ้า
เอาไปตัดอย่างมึง
แหมกำมันกับลูก
เออมันได้ตัด หัวเตอะมันจะหมูยาว
มา ก็พอเตอร์อ่ะ
นี่ดิน
จะเล่นรถทางจ๋า
ครับ
ฮะ
ดินแบบได้แล้ว
พูดว่าจะพินิจพิจารณาน่ะขนาดรีดผ้านะฮะในห้องมันบอกเออพี่เคลียร์เป็นอย่างเป็นอย่างได้แหละ
อ๋อ
เอ๊ะ
อันนี้ผม อันนี้แบบนี้อันนี้
อ๋อนี่ครับมาโค
น่าจะแบบนี้
เป็นอะไรไม่รู้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวละ